บรรดาลูกรักทั้งหลาย ข้าเศษหน้าที่แล้วมา ว่าการคุยครึ่งชั่วโมงแรก รู้สึกว่าอีลูกคลุกคลักคลุกคลักคลุกคลัก เสียงก็ไม่อำนวย แรงก็ไม่ดีใจก็เต้นแรง แกนเสียงนี้ออกไปจึงเป็นไปตามกำลังร่างกายเพราะแสดงว่าร่างกายมันไม่ดี มาตอนนี้รู้สึกว่าพอจะตั้งตัวได้เล็กน้อย แต่งานก็ต้องเป็นงาน ฉะนั้นขอต่อไปว่าการแสดงพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ โดยมากพระองค์ต้องแสดงด้วยอำนาจพระพุทธปาฏิหาริย์ ว่าคนจะมากสักเท่าไรก็ตามจะต้องฟังได้ยินเสียงชัดเจนเสมอ คนจะนั่งอยู่ที่ไหนก็ตามใกล้หรือไกล จะมีความรู้สึกว่าตนเห็นพระพุทธเจ้านั่งใกล้ตนเสมอ และคนจะนั่งอยู่ด้านไหนก็ตามจะมีความรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าหันหน้าไปทางตนเสมอ แล้วคนจะใช้ภาษาอะไรก็ตามพระพุทธเจ้า เห็นว่าพระพุทธเจ้าเทศภาษาของตนเองเสมอ อย่างนี้เรียกเทศนาปฏิหานิยะ คือการแสดงพระธรรมเทศนาด้วยอำนาจพระพุทธปาฏิหาริย์ ถ้าจะถามว่าบรรดาพระสาวกทั้งหลายทำได้ไหม ก็จะต้องขอตอบว่ายังไม่เห็นไม่เคยเห็นใครทำกัน ว่ายังไม่เห็นไม่เคยเห็นใครทำกัน ท่านจะทำได้หรือไม่ได้เป็นวิสัยของท่านก็เกินวิสัยที่พ่อจะรู้เหมือนกัน เนื้อถ้าหากว่าจะบังเอิญบอกว่ารู้มันก็ไม่ใช่รู้จริงเป็นการเดา วันนี้ก็คุยกันต่อไป ว่ามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปลงพระทัย ว่าจะนิพพานในระหว่างนางรังทั้งคู่ที่เมืองกุสินารามหานคร ความจริงเป็นนครจิ๋ว แต่บาลีหนังสือไม่จะเขียนว่ามหานครเมืองใหญ่ ความจริงบริเวณเล็กจิ๋วนิดเดียว ในเวลานั้น สมเด็จพระชินวรก็เทศเฉพาะศีลสมาธิปัญญาเป็นการตัดกันตรงๆและร่างกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีโรคเข้ามาเบียดเบียน รู้สึกซูบผอมลงไปผิวก็คล้ำลง พระพุทธเจ้าก็ไม่มีพระพุทธประสงค์จะทนุบำรุงร่างกายไม่สนใจทั้งหมด ตอนนี้สมเด็จพระบรมสุคตสนใจอย่างเดียว คือว่าเทศทิ้งทวน คำว่าเทศทิ้งทวนก็หมายความว่าเทศกันเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อสุดท้ายปลายมือก็ว่ากันแต่เนื้ออธิบายเรื่องศีลสมาธิปัญญาให้บรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าใจชัด เป็นการลัดตัดทางเพื่อมรรคผลนิพพานคือความเป็นอรหันต์ ในขณะที่องค์สมเด็จพระพระพิชิตมารไม่อยู่นั่น หมอประจำพระองค์ขององค์สมเด็จพระบรมครูคือท่านอาชีวกโกมารภัจก็ไม่อยู่เสมอกัน ไม่ทราบว่าไปไหน กลับมาทราบว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงประชวร ก็เข้าไปทูลถามอาการเพื่อจะถวายพระโอสถ แต่ปรากฏว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคต ไม่ทรงบอกอาการ ถามแล้วก็ทรงนิ่งเฉยอยู่ หมอโกมารภัจก็รู้สึกน้อยใจเหมือนกัน แต่ว่ามีความกตัญญูในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก จึงได้ปรุงยาขึ้นขนาดหนึ่ง คิดว่าถ้าพระพุทธเจ้าทรงเสวยยาขนาดนี้ขันยาขนาดนั้นทำขึ้นเม็ดเดียวเฉพาะพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ทรงเสวยยาขนาดนี้เราจะรู้ได้ทันทีพระองค์สมเด็จพระชินสีห์เป็นโรคอะไร เมื่อเสร็จแล้วก็นำไปถวายองค์สมเด็จพระจอมไตรพระองค์ก็ไม่ทรงรับ ทรงคว่ำพระหัตถ์เสีย ท่านโกมารภัจก็เสียใจ คิดว่าถ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรฉันยาขนาดนี้เราจะรู้อาการโรค และก็จะถวายยาเพียงครั้งเดียวให้โรคหาย ความจริงองค์สมเด็จพระจอมไตรอาจจะรู้ ว่าท่านโกมารภัจทำได้แต่ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรตัดสินพระทัยแล้ว ว่าสมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะนิพพาน กลางเดือนหก และเรื่องอะไรจะฉันยา สำหรับทุกขเวทนาในร่างกายของพระองค์นั้นมีไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่รู้จักเจ็บไม่รู้จักปวด แต่พระองค์ก็ทรงใช้อธิวาทนขันติคือว่าความอดทนอย่างยิ่ง เป็นการระงับทุกขเวทนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการระงับทุกขเวทนานี่เขาใช้อานาปานุสติกรรมฐาน เมื่อท่านหมอชีวกโกมารภัจถวายยาองค์สมเด็จพระพิชิตมาร ไม่ไม่ทรงรับ จะให้ใครกินก็เห็นว่าไม่สมควรเป็นยาเฉพาะพระพุทธเจ้า จึงเอาไปใส่ในบ่อน้ำ บ่อน้ำท่านบอกว่าเวลานั้นน้ำลึกมากอยู่ก้นบ่อ พอใส่ยาขึ้นไปก็มีเหตุอัศจรรย์ น้ำฟูขึ้นมาเกือบจะถึงปากบ่อ แต่ได้ว่าบรรดาเกจิอาจารย์ทั้งหลายเขียนหนังสือกันไว้ ว่าน้ำพุ่งขึ้นไปลอยเลยปากบ่อขึ้นไปในอากาศประมาณเจ็ดชั่วลำตาล เนี่ยนานๆเข้ามันอดจะงอกแบบนี้ไม่ได้ เป็นว่าหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารก็ทรงเทศเป็นลำดับ ทำให้คนและพระบรรลุมรรคผลเป็นอันมาก พระมักจะชี้ตัวอย่างที่พระวรกายขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ว่าพระองค์เองถึงแม้ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า แต่เรื่องขันธ์ห้าก็ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรขันธ์ห้าก็มีการเสื่อมไปทุกวันทุกวัน ในที่สุดวันกลางเดือนหกมันก็จะพัง ทรงชี้เห็นชัด <coughs> บรรดาท่านพุทธบริษัทบางท่านที่เป็นปุถุชนก็ทนไม่ไหว ถึงกับร้องไห้สงสารองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับท่านที่เป็นพระอริยะก็ปลงธรรมสังเวช พระโอหนอองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์บำเพ็ญบารมีมาถึงเพียงนี้ แต่ว่าองค์สมเด็จพระจินสีก็ไม่ได้ชนะขันธ์ห้า ในเรื่องที่มันจะพัง ฉะนั้นมันในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงเป็นอัจฉริยะมนุษย์ เป็นมนุษย์ผู้อัศจรรย์เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐกว่าคนทั้งปวงกว่าเทวดาและพรหม <coughs> ก็ยังไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงกฎนิยมกล่าวคือการเกิดแก่เจ็บตายของขันธ์ห้าได้ฉันใด และก็พวกเราทั้งหลายจะสามารถทรงกายอยู่ได้ยังไง ในไม่ช้าก็ต้องตายเช่นเดียวกัน เรื่องนี้แหละบรรดาลูกหลานที่รัก เป็นเหตุให้คนบรรลุมรรคผลง่ายขึ้นเป็นนั้นว่าเป็นประโยชน์ ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศว่าจะนิพพานอีกสามเดือนนั้น ไม่ใช่หมายความว่าเป็นเรื่องบอกปกติธรรมดา เป็นนั้นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการจะรวมคนที่มีบารมีแล้ว และก็ยังรอองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแสดงพระธรรมเทศนาสงเคราะห์เท่านั้น ท่านพวกนั้นก็ได้มรรคได้ผลฉะนั้นองค์สมเด็จพระทศพลจึงประกาศไปตามนั้น ตอนนี้ก็มาว่ากันต่อไป เมื่อวันเวลาใกล้เข้ามาคนและพระก็มากเข้ามาทุกที มาถึงเวลาวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลูกรักทั้งหลาย เวลาที่กำลังฟังพ่อพูดอยู่นี่นะ ลูกก็พยายามทำเอาใจนึกตามไปด้วย ใช้ความรู้ที่ลูกมีอยู่ ตามไปด้วยว่าดูสภาพของสรีระขององค์สมเด็จพระบรมครู และก็ดูหมู่ปวงชนทั้งหลายที่มาเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็บรรดาพระทั้งหลายว่ามีปริมาณเท่าไหร่ ความเป็นอยู่ของบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นและพระก็ดีภิกษุณีก็ดี พระผู้ชายคือภิกษุสงฆ์ก็ดี อุบาสกอุบาสิกาก็ดีเขานอนเขาอยู่กันยังไงคนนับล้าน บริเวณ ปาวารเจดีย์เวลานั้นเกลื่อนกลนไปด้วยประชาชน เราจะเห็นกันว่าประชาชนทุกคนนอนกลางดินกินกลางทรายนะ มันก็มีมากรายคือส่วนใหญ่ก็ไม่มีเครื่องมุงเครื่องบัง ต่อสู้ความร้อนกับความหนาวในขณะนั้น อยู่ตั้งเวลาสามเดือนก็โดยมากก็อยู่กันหมด ที่มาแล้วก็ไม่ยอมกลับมาแล้วก็เตรียมตัวนำอาหารมาเพื่อกินสามเดือนกันเลยทีเดียว บรรดาเศรษฐีทั้งหลายคหบดีทั้งหลายพร้อมด้วยข้าทาสบริพาร ก็นำขบวนใหญ่เอาอาหารมาเป็นพิเศษ ก็จะดูว่าบรรดาคหบดีกับเศรษฐีทั้งหลายส่วนมาก เอามาแล้วก็ไม่เอามากินเฉพาะตัวตั้งใจมาถวายพระด้วยตั้งใจมาเลี้ยงคนด้วยเพราะช่วยกัน เพราะส่วนใหญ่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นพระอริยเจ้า และตอนนี้แหละ จะได้ทราบว่าแม้แต่นางวิสาขามหาอุบาสิกาและลูกหลาน ที่เป็นพระอริยะและอริยเจ้ากันเยอะๆอย่างตระกูลท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี อันนี้ก็เป็นตระกูลที่เป็นพระอริยะมาก บรรดาพระอริยะทั้งหลายที่เป็นฆราวาสท่านจะไม่มาเฉพาะตัว คือว่าจะไม่สงเคราะห์เฉพาะตัวจะสงเคราะห์เป็นสาธารณสงเคราะห์ แต่ว่าทั้งนี้คงจะเนื่องด้วยอาหารเป็นส่วนใหญ่สำหรับสถานที่พัก <coughs> ก็จะต้องดัดแปลงป่าเป็นที่อยู่กัน ดูกันก็แล้วกันนะ ทั้งพระแม่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา นอนที่นอนอันประเสริฐคือพื้นดิน กลิ้งเท่าไรก็ไม่รู้จักตก เตียงมันใหญ่ เตียงอันนั้นคือเตียงแผ่นดินไม่ใช่เตียงอะไร นี่เราก็มานั่งพิสูจน์กันจะได้ไม่สงสัยว่าเอ๊ะมันจะเกินไปละมั้ง ว่าคนนับเป็นล้านนี่จะอยู่กันได้ยังไงก็ดูเหตุดูผล แต่คนที่ประกอบไปด้วยศรัทธาน่ะไม่ต้องดูอะไรดูแต่พวกเราเจ็ดสิบเจ็ดคน ไปเที่ยวอินเดียกัน เพียงแค่ ไม่ใช่โหวตเสียงนะคนมีคนเริ่มศรัทธาเข้าคนเดียว เรื่องในการช่วยค่าไฟฟ้าเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากับน้ำกับเครื่องสูบน้ำ เพียงระยะเวลาชั่วโมงเดียวก็ได้เงินตั้งหลายหมื่นบาท นี่ก็เรียกว่าทำกันเท่าที่จะทำไปได้พวกเราจะเป็นพระอริยะหรือไม่มันเป็นเรื่องของจิตใจของบุคคล แต่ถือว่าทุกคนเป็นผู้เข้าถึงไตรสรณาคม เพียงแค่พวกเรายังมีกำลังใจเพียงนี้ แต่ท่านบรรดาท่านมหาเศรษฐีเวลานั้นท่านอยู่กับพระพุทธเจ้า อยู่กับพระอรหันต์ที่นับจำนวนเกือบจะไม่ได้ และตัวท่านเองก็เป็นพระอริยเจ้ากำลังใจท่านจะดีสักแค่ไหน การทุ่มเทเงินทองของใช้อาหารการบริโภคก็ย่อมเป็นไปเป็นส่วนมาก ความยุ่งความยากการที่บุคคลนั้นหลายจะอดอยากก็คงจะไม่มี ดูแต่สมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจินสีห์สมเด็จพระเทพโปรดพระพุทธมารดา หลังจากแสดงยมกปาฏิหาริย์แล้ว คนที่มาเฝ้าชมองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วนับโกฏ เมื่อพระพุทธเจ้าขึ้นไปแล้วก็ไม่ยอมกลับ ฉะนั้นคนทั้งหมดจึงเป็นภาระของพระเจ้าปเสนทิโกศลเลี้ยงคนทั้งหมดนับโกฏที่เวลาสามเดือนเศษ แต่ทั้งนี้ก็ต้องถือว่ามีเศรษฐีกาบดีเช่นตระกูลนางวิสาขาเป็นต้น ที่จะไม่ยอมหลีกเลี่ยงในการประพฤติผลในด้านของบุญกุศลคือการให้ทาน นี่เห็นว่าบารมีขององค์สมเด็จพระพิตมารทรงคุ้มครองอยู่ ฉะนั้น การที่องค์สมเด็จพระบรมครูประกาศว่าคนมาประชุมกันมาก จึงไม่ชื่อว่าเป็นการทำลายทำให้คนมีได้รับความลำบากเพราะกระแสพระดำรัสของพระองค์ ตอนนี้เราก็คุยกันต่อไปเข้าใจในตอนนี้แล้วนะ จากปาวารเจดีย์ถึงกุสินารามหานคร ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าระยะทางไกลเสียงร้อยยี่สิบโยชน์ สี่ร้อยเส้นเป็นหนึ่งโยชน์ จะต้องใช้เวลาเดินกันสักกี่วัน แต่ว่าองค์สมเด็จพระภักวันบรมศาสดา ใช้เวลาเดิน น่ากลัวไม่ถึงครึ่งวัน เพราะว่าถ้าถึงครึ่งวันแล้วก็ก็ฉันเพลฉันอาหารไม่ได้ เป็นนั้นว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ประกาศแก่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย บอกพระอานนท์บอกว่าวันนี้เราจะไปกุสินารามหานคร ใครจะไปกับเราบ้างก็เตรียมตัว หรือใครจะไม่ไปก็ได้ แต่ในเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรจะทรงเสด็จทุกคนก็ไป เป็นว่าพระทุกองค์ก็ไป นั่งดูภาพสิลูก ว่าฆราวาสไปไหม เป็นอันว่าดูว่าจะไม่มีใครอยู่มีแต่คนไป การเดินทางครั้งใหญ่ จะเทียบก็เป็นกำลังกองทัพ <coughs> กองทัพที่มีจำนวนนับล้าน การเคลื่อนขบวนก็เป็นไปได้ยากแต่บารมีขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะยากอะไร หรือว่าจะมีพระอริยเจ้าที่ท่านได้ ชละพิญโยปริสมิทัปโตมีมาก การใช้กำลังฌานช่วยเป็นของไม่ยาก ทำให้เดินเร็วขึ้นก็ได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรเมื่อพระสงฆ์ประชุมกันเสร็จพร้อมกันแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้เสด็จพระพุทธดำเนิน เดินไปถึงระยะทางหกสิบโยชน์ ยังได้ทรงโปรดเรียกพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ อานนท์จงปูสังฆติลงตรงนี้นะ เวลานี้ตถาคตเหนื่อยเหลือเกินเดินต่อไปไม่ไหว พระอานนท์ฟังเสียงองค์สมเด็จพระจอมไตรก็สงสารถึงกับน้ำตาไหล คิดในใจว่าโอ๋หนอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยในการก่อนโน้นการเดินระยะทางไกลกว่านี้หลายเท่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย แต่วันนี้สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จมาแค่หกสิบโยชน์ก็บ่นว่าเหนื่อยเสียแล้ว รู้สึกสงสารองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว พระอานนท์ปูผ้าสังฆติไปด้วย น้ำตาก็ซึมไหลออกมาด้วยเพราะสงสารองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อปูแล้วจึงกราบทูลในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงทราบพระองค์ก็เสด็จประทับบนผ้าสังฆาติ แล้วตอนนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงมีพระพุทธฎีกา ตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ตถาคตกระหายน้ำเหลือเกินนะ ให้ขอให้อานนท์จงไปเอาน้ำมาที่ลำธารอยู่ใกล้ๆขณะที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงมีพระพุทธดำรัส ตรัสให้พระอานนท์ไปเอาน้ำมาปรากฏว่าเกวียนห้าร้อยเล่ม กำลังข้ามไปแม่น้ำนั้นไปพอดีเพราะน้ำมันตื้นเป็นทราย แล้วก็มีโคลนผสม พระอานนท์ไปถึงก็ปรากฏว่าน้ำขุ่น จึงได้กลับมาหาพระพุทธเจ้ากราบทูลว่าเวลานี้เกวียนห้าร้อยเล่มข้ามไปพระเจ้าค่ะ น้ำขุ่นมารอสักประเดี๋ยว น้ำอาจจะใส คือน้ำเก่าไปแล้วก็น้ำใหม่มามันก็อาจจะใสก็ได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอนันทะดูก่อนอานนท์ ตถาคตนี่กระหายน้ำมาก เธอจงไปตักน้ำมาเถอะมันจะขุ่นมันจะใสก็ไม่เป็นไร ตถาคตต้องการจะดื่มน้ำ เพื่อเป็นการปลดเปลื้องการกระหาย ดูที่บรรดาลูกรักทั้งหลาย ว่าสมัยนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่ได้มีประปาใช้เลยนะ ใช้น้ำกันธรรมดาธรรมดาสมัยเมื่อหลวงพ่อพ่อไปธุดงค์ก็เช่นเดียวกัน ก็อาศัยน้ำปัจจุบันนั่นแหละมันมียังไงก็กินกันไปอย่างนั้น แต่ก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์เมื่อพระอานนท์ได้รับพระพุทธบัญชาแบบนั้นกลับไปใหม่ เกวียนห้าร้อยเล่มเพิ่งหลุดคันท้ายไปหยกหยก พระอานนท์ไปถึงปรากฏว่าน้ำใสสะอาด จึงได้ตักมาถวายองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ และกราบทูลความอัศจรรย์ให้ฟัง ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เกวียนคันสุดท้ายเพิ่งพ้นไปน้ำก็ใสทันที สมเด็จพระมหามุนีจึงได้ทรงตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เรื่องนี้มันเป็นกฎของกรรมนะ ความจริงพระพุทธเจ้าทำทุกอย่างเพื่อผลทั้งหมด ในเมื่อองค์สมเด็จพระบรมสุคตถ้ากระหายน้ำจริงๆไม่หวังผล สมเด็จพระทศพลจะตั้งจิตอธิษฐานอาโปธาตุและอาโปกสิณ ให้เกิดความชุ่มชื่นเข้ามาในกายก็ทำได้ หรือไม่เช่นนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรก็พาบริวารทั้งหมดเหาะไปปุ๊บเดียวชั่วขณะจิตถึงเลยก็ทำได้ แต่ที่การทำอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีมีความหมายด้วยเหตุผล สมเด็จพระทศพลทรงตรัสว่าอานนท์ เรื่องนี้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ มันเป็นเรื่องกฎของกรรม คือในสมัยชาติหนึ่งตถาคตเป็นลูกของชาวนา เมื่อเขาปลดควายไถนาและบิดามารดาให้นำควายไปกินน้ำนี่ควายมันหย่อนปากไปในบ่อน้ำเล็กๆที่ขุ่นคลัก ตถาคตเห็นว่าควายเหนื่อยมากก็ไม่ควรจะกินน้ำขุ่น ควรจะกินน้ำใสจึงได้ชักสะพายเพียงบ่ายหน้าลงมาเท่านั้นก็เจอบ่อน้ำใส ควายก็กินน้ำใสไม่เหตุแน่นี้ละอานนท์ เมื่อตถาคตใกล้จะนิพพานขันธ์ห้ามันจะพัง กรรมต่างๆที่เป็นอกุศลแม้แต่นิดหนึ่ง ถ้ามันบังเอิญมาบังเอิญมันจะให้ผลได้มันก็ให้ผลทันที นี่ความจริงถ้าเราจะพูดกันไปจิตใจขององค์สมเด็จพระมหามุนีเวลานั้นเป็นกุศลไม่ใช่อกุศล คือควายเหนื่อยจะกินน้ำขุ่นแต่ว่าท่านต้องการให้กินน้ำใส ไม่น่าจะมีเหตุนี้เกิดขึ้นได้แต่ก็เกิดขึ้นแล้ว ฉะนั้นเรื่องที่เกิดจากองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วของบรรดาลูกรักทุกคน ทุกคนเมื่อตั้งใจบำเพ็ญกุศลแต่บังเอิญมีกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งมันเข้ามาสนอง ในเรื่องของโลกธรรมแปดประการคือมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ อย่างนี้ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็อย่าไปสนใจกับมัน ดูองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาก็แล้วกันแม้แต่กรรมนิดเดียว ที่เป็นกรรมมีจิตสงเคราะห์มันยังติดตามจะมาเล่นในขณะที่นิพพาน เมื่อพักผ่อนด้วยอำนาจเหตุผลพอประมาณ องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็พาพุทธบริษัท ไปกุสินรามหานคร ดูการเดินทาง รู้สึกว่าทั้งหมดจะใช้เวลาเดินทางประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ เมื่อไปถึงแล้วก็ปรากฏว่านายจุนออกมาต้อนรับองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ให้เข้าไปพักในบ้าน โดยเขาทำปรมิธีความจริงเขาอาจจะรู้อยู่ก่อน อาจจะฟังข่าวก่อนเพราะว่าบรรดาพระสงฆ์ก็มากคนก็มาก และนายจุนจะต้องเตรียมอาหารการบริโภคเป็นพิเศษ แม้แต่อาหารสำหรับถวายองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ก็ต้องคิดว่าเตรียมไว้ก่อนเหมือนกัน เพื่อการที่ไปฆ่าหมูฆ่าปลาต่อหน้าองค์สมเด็จพระพักวันเขาคงไม่ทำ อาหารวันนั้นก็มีหลายอย่างแต่อาหารที่มีเนื้อสุกรอ่อนจำนวนมาก เขาตั้งใจถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นกรณีพิเศษ ฉะนั้นอาหารจำนวนนี้จึงมีของทิพย์ที่เทวดาโปรยปลายลงมาด้วย ช่วยบำเพ็ญกุศล องค์สมเด็จพระทศพลทรงทราบแต่ว่าพระสงฆ์ทั้งหลายคงไม่ได้พิจารณา เป็นอันว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นเขานำอาหารมาถวายพระ จึงบอกกับนายจุนว่าจุนทะ อาหารที่ทำด้วยเนื้อสุกรอ่อนทั้งหมด จงถวายตถาคตแต่ผู้เดียว อย่าถวายพระอื่นนายจุนเขาก็ไม่สงสัยเพราะเรื่องสงสัยพระพุทธเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้ามีเหตุมีผล เมื่อฉันเสร็จแล้วองค์สมเด็จพระทศพลทรงสั่งให้เอาอาหารเนื้อสุกรอ่อนที่เหลือฝังให้หมดไม่ให้คนอื่นกิน ตั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ของทิพย์ที่โปรยปลายลงมาเนี่ย ธาตุของบรรดาพระสงฆ์อื่นย่อยไม่ได้ เพราะว่าตั้งใจถวายพระพุทธเจ้าจะย่อยได้เฉพาะธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ถ้าหากว่าพระอื่นฉันก็ไปก็ตายแน่ ตอนนั้นพระสรีระร่างกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดูแลจะผอมไปหน่อยนะ จะซูบจะซีดไปหน่อย ความเมื่อดูจริงๆแล้วถึงแม้จะซีดก็ดีจะอิดโรยก็ดี จะผายผอมก็ดีเพราะรู้สึกว่าสรีระร่างกายขององค์สมเด็จพระชินสีห์ ดีกว่าร่างกายของพ่อเวลานี้สักพันเท่า นี่ไม่ใช่ไปเทียบกับพระพุทธเจ้านะ อ้างก็ว่าซีดก็ซีดประเดี๋ยวจะคิดคิดว่าซีดเหมือนกับคนที่ใกล้จะตายบ้านบ้านเรา คนบ้านเราใกล้จะตายที่แกซีดซะจนดูไม่ได้ แต่ในองค์สมเด็จพระจอมไตรทั้งทั้งที่ซีดเดี๋ยวก็เดินทางไปถึงร้อยยี่สิบโยชน์ ร้อยยี่สิบโยชน์เวลานั้นก็ร้อยยี่สิบโยชน์เวลานี้เท่ากันหรือไม่เท่าก็ไม่ทราบ แต่จะเท่าหรือไม่เท่าก็ไม่ทราบเป็นอันว่าได้ความว่าการเดินทางวันนั้น พระพุทธเจ้าทรงใช้พระพุทธปาฏิหาริย์ ไม่ใช่เดินตามปกติธรรมดา ก็เหมือนกันกับว่าเดินจากต้นโพ ไปสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน วันนั้นก็ใช้พระพุทธปาฏิหาริย์เหมือนกัน แต่เกินการเดินจริงๆเราเห็นค่อยๆย่างพระบาทไปตามปกติ หลวงพ่อเคยพบหลวงพ่อจง หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างเวลาท่านเดินรู้สึกว่าเดินช้าๆแต่พวกเราวิ่งก็ไม่ทัน เป็นอันว่าเรื่องการเดินนี่นั่นต้องใช้ฤทธิ์ช่วยแต่ถ้าว่าวันนี้มองดูเวลา เทปหน้านี้ก็หมดเสียแล้วนี่ลูกนะ ค่อยรับฟังหน้าใหม่ต่อไปประเดี๋ยวก็จะรู้กันว่าวันนี้นะจบกันแน่นะ เพราะวันนี้ใช้เวลาสองชั่วโมงครบสิบคเศษพอดี